กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นตำบลรั้วใหญ่ เป็นหนึ่งใน 11 ชาติพันธุ์ของจังหวัดสุพรรณบุรี กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นตำบลรั้วใหญ่มีเอกลักษณ์ในการฟ้อนรำแบบไทย มีความโดดเด่นในเรื่องการแต่งกาย ซึ่งการแต่งกายของเราจะเน้นที่ใช้วัสดุธรรมชาติพื้นบ้าน การใช้ผ้าทอ ผ้าไทยที่มีความโดดเด่น ซึ่งเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทยให้คงอยู่สืบต่อไป การไล่รำบาสโลปของเราก็เป็นการนำเอาการรำพื้นบ้าน และคนในชุมชนพื้นบ้านมาร่วมกันเพื่อส่งเสริมและสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี และยังเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนได้มีการออกกำลังกาย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นของเรา ทำการแสดงที่สวนกล้วยทุกวันเสาร์และอาทิตย์ การตักบาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารที่สวนกล้วย ท่านใดที่ประสงค์จะติดต่อ งานกับเราติดต่อได้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ต้องการสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของเราไว้ค่ะ โดยการมารวมตัวกันออกกำลังกาย แล้วต่อมาเราก็เป็นการฟ้อนรำที่ ออกสู่สาธารณชนให้ทุกคนได้รับรู้ว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นของเรามีการรำที่โดดเด่นและที่ไม่เหมือนใครค่ะ ตอนแรกก็เริ่มเป็นการออกกำลังกายก่อนค่ะ พอออกกำลังกายเราทำโครงการออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่าการรำบาสโลปเนี่ยได้ทั้งความสุขสนุกสนาน แล้วก็ได้ทั้งออกกำลังกายได้แต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมารวมตัวกัน แล้วก็ทำกิจกรรมตรงนี้เรื่อยมาค่ะ ท่ารำก็คือ น้องมอสนะคะเขาจะเป็นคนแกะท่ารำเป็นคนเลือกเพลง แกะท่าแล้วก็มาถ่ายทอดพวกเราให้พวกเราได้รำโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ เราอยากให้หน่วยงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง 11 ชาติพันธุ์เราก็อยากให้ทุกทางหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้งบประมาณเราในการ ดำเนินการต่อสืบต่อไปอะค่ะ เพื่อให้ วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของเราคงอยู่ต่อไปค่ะ คือเรามาได้ศูนย์อนุรักษ์ฟันกล้วยได้พระครูนะที่เล็งเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีและการฟ้อนรำของเราการแต่งกายของเราเนี้ยพระครูเนี่ยเป็นคนแรกที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้เรามีวันนี้ค่ะ แล้วเราก็กราบขอบพระคุณท่านพระครูเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ค่ะ ติดต่อก็โดยการโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ก็ 0879797087 ค่ะ งานแต่งงานบวชงาน ฟ้อนรำทั่วไปค่ะได้หมดค่ะเราจะหาท่ารำและการแต่งกายที่เหมาะสมกับงานนั้นๆค่ะ เราก็อยากให้เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าคนไทยที่เนี่ยก็มีอะไรดีๆที่ว่าน่าส่งเสริมและน่าสนับสนุนและน่าสืบทอด ประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ ถ้ามีงานใหญ่ๆเราก็อยากรับคนอย่างงานของจังหวัดนี้ค่ะใช้คนปริมาณมากถึง50คน100คนนี้ค่ะเรายินดีรับชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นมาร่วมงานด้วยกันค่ะไม่ว่าที่จะเป็น อำเภอไหนตำบลไหนเราก็ในจังหวัดสุพรรณบุรีของเราค่ะเรายินดีค่ะ ทุกหน่วยงานที่ต้องการให้เราไปทำการแสดง ลำบาสโลปเรายินดีรับใช้ทุกงานค่ะสามารถติดต่อเราได้ที่ทาง Facebook กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพื้นถิ่นหรือทางไลน์ส่วนตัวหรือเบอร์โทรศัพท์ 0879797087 ได้ค่ะ ยินดีรับใช้ทุกงานทุกหน่วยงานค่ะสวัสดีค่ะ